课文二，王经理和小李在说工作。
那份调查还要多长时间才能做完？
按原来的计划应该是2周，但是我们可以提前完成，周末保证做完。
虽然最近工作很忙，但你们也要注意身体呀。
谢谢您。现在有很多事情等着我做，真不知道该先做哪个好。
每天早上，我都把当天计划要做的事情写在笔记本上，提醒自己安排好时间。你也可以试试这样做。
这个办法真不错，这样我就不会手忙脚乱了。
生词：调查、原来、计划、提前、保证、提醒、乱。专有名词：王。
มาถึง课文二นะคะ บทเรียนที่2ชื่อเรื่องบอกว่าหวังจิ้งหลี่เหอเสาหลี่在说工作นะ ผู้จัดการหวังกับเสาหลี่กำลังคุยเรื่องงานกัน เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่าเตี้ยวฉาเตี้ยวฉาหมายถึงตรวจสอบหรือว่าสำรวจ เตี้ยวฉานะคะ ต่อไปหยวนหลายนะที่แท้หรือเดิมทีนะ原来长颈鹿就这样喝水นะที่แท้ ยีราฟดื่มน้ำแบบนี้นี่เองใช่ไหมคะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาดื่มยังไง原来就这样นะคะที่แท้เป็นแบบนี้原来ที่จริงล่มก็ทำแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ原来伞就可以这样玩ใช่ไหม原来如此นะคะ原来如此หมายถึงที่แท้ อย่างนี้นี่เองนะอ้าวที่แท้เป็นแบบนี้เอง ต่อไปคำว่าจี้ขว้านะคะจี้ขว้าหมายถึงแผนการหรือวางแผน 计划有什么计划นะมีแผนอะไร工作计划นะคะแผนการทำงาน他们有计划他们的计划นะคะแผนการของพวกเขา提前หมายถึงล่วงหน้าก่อนเวลานะคะ提前过生日ในภาพเป็นไง提前过生日หมายถึงฉลองวันเกิดให้ก่อนล่วงหน้านะวันเกิดยังไม่มาเราทำการฉลองให้ก่อน飞机提前到นะเครื่องบินมาถึงก่อนเวลา如果有下雪ถ้าหากมีหิมะตกนะ请提前通知我โปรดแจ้งฉันล่วงหน้าด้วยนะคะฉันจะไปเห็นไหม如果有下雪请提前通知我提前通知ก็คือแจ้งก่อนล่วงหน้า保证นะคะรับประกัน品质保证นะรับประกันคุณภาพสินค้ารับรองหรือรับประกันนะคะ我保证明天一定会下雪ฉันรับรองหรือรับประกันเลยว่าพรุ่งนี้หิมะตกแน่นอน你过来我保证不打死你เข้ามาดิฉันรับรองว่าฉันไม่ตีเธอตายหรอกว่า保证不打死你นะคะ打死你提醒นะเตือนหรือตักเตือนตักเตือนกันหน่อยนะคะ提醒ตอนนี้เป็นอี้ฉิงใช่ไหมคะช่วงนี้มีโควิดระบาดต้องเตือนกันหน่อยนะต้องใต้โขเจ้านะคะล้วนนะคะวุ่นวายหรือว่ายุ่งเหยิง别听他乱讲นะ讲แปลว่าพูดใช่ไหม乱讲ก็คือพูดไปเรื่อยนะอย่าไปฟังเขาก็พูดไปเรื่อยพูดเรื่อยเปื่อย我心好烦นะใจฉันน่าหงุดหงิดหรือว่าฝานมากเลยรำคาญใจฉันฝานมากแล้วก็头好乱อีกผมก็ยุ่งเลยนะคะนะ他的头发很乱ใช่ไหมคะผมของเธอนะยุ่งมากนะลมพัดจน头发很乱เอาละมาดูแบบเรียนกันนะคะ课文二王经理นะคะผู้จัดการหวังกับเสาหลี่在说工作พูดเรื่องงานกันนะคำศัพท์คำที่6อ่านว่าเตี้ยวช้านะคะสำรวจใช่ไหมคะสำรวจดูหรือว่าตรวจสอบดูหน่อยตรวจสอบนะเยือนหลายนะคะที่แท้นะหรือว่าเดิมทีนะจี้ขวาแผนนะคะแผนการนะ提前เตือนล่วงหน้าใช่ไหมคะ提前แปลว่าล่วงหน้าเป่าเจิ้งรับประกันนะ提醒ตักเตือนนะคะหรือว่าเตือนตัวเองนะเตือนเอาไว้เตือนนะคะล้วนยุ่งนะคะวุ่นวายสับสนนะ 专有名词นามเฉพาะมีคำเดียวคือหวังนะคะหวังหมายถึงนามสกุลของคนจีนนะคะแซ่หวัง มาดูหวังจิงหลี่นะคะหวังจิงหลี่คุยกับใครคุยกับเฉาหลี่นะคะ มาดูศัพท์ใหม่อยู่ตรงไหนกัน ศัพท์ใหม่อยู่ตรงนี้ค่ะเตี้ยวฉา ตรวจสอบนะคะ การสำรวจใช่ไหมคะย้อนหลายที่จริงหรือว่าเดิมที จี้ขวานะคะมีแผนการนี้可以提前ใช่ไหมคะสามารถล่วงหน้า提前完成ก็คือทำให้สำเร็จล่วงหน้าได้保证นะรับประกันค่ะ做完ทำเสร็จ รับประกันทำเสร็จอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มี提醒提醒แปลว่าเตือนใช่ไหมคะ提醒提醒自己เตือนตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็มีคำว่าล้วนยุ่ง มาดูแบบเรียนกันนะ王经理บอกว่า那份调查还要多长时间才能做完งานสำรวจชิ้นนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน ถึงจะสามารถทำเสร็จนะคะเฉาหลี่บอกว่า按原来的计划ตามแผนการเดิมใช่ไหมคะ应该是两周两周คือ2อาทิตย์ มันควรจะ2อาทิตย์นะคะถึงจะเสร็จนะ但是แต่ว่า我们可以提前完成พวกเราสามารถทำเสร็จก่อนได้ล่วงหน้า周末นะสุดสัปดาห์เนี่ย保证做完รับประกันว่าทำเสร็จค่ะหวังจิงหลีว่าไง虽然最近工作很忙ถึงแม้ว่าระยะนี้งานจะยุ่งมาก但你们也要注意身体啊พวกคุณก็ต้องแต่พวกคุณก็ต้องเป็นไงคะเอาใจใส่สุขภาพหน่อยนะ注意ก็คือสนใจหรือว่าเอาใจใส่นะคะเชอรี่บอก谢谢您ขอบคุณท่านครับ现在有很多事情等着我做等着รออยู่นะ ตอนนี้มีงานเยอะมากเลยที่จะรอให้ไปทำอยู่นะครับ真不知道该先做哪个好ไม่รู้จริงๆว่าควรจะทำอะไรก่อนดี王经理บอก每天早上我都把当天计划要做的事情写在笔记本上笔记本ก็คือสมุดบันทึก ทุกวันฉันจะเอาตังเทียนก็คือวันนั้น วันนั้นๆน่ะที่จะจี้ว่าแผนนะคะแผนการในวันนั้นที่จะทำเรื่องที่จะทำในวันนั้นเนี่ยเขียนลงไปในสมุดบันทึก นะทุกวันเช้าๆจะเขียนละ เพื่ออะไร提醒自己เอาไว้เตือนตัวเอง安排好时间ในการจัดเตรียมเวลาให้ดีนะคะหรือจัดเวลาให้ดี你也可以试试这样做เธอก็ ลองเอาไปทำแบบนี้บ้างก็ได้นะคะเชลลีบอกเอ๊这个办法真不错งานนี้วิธีนี้เป็นไงคะไม่เลวนะครับ这样我就不会แบบนี้ผมก็จะไม่ต้อง手忙脚乱了ไม่ต้องยุ่งจนมือไม้พลวันพลเกกันไปหมดใช่ไหมคะมือไม้ยุ่งไปหมด